ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Infinite Girls เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Idle อาร์ พี จี จัดทีม หก ตัวละครต่อสู้ในสงครามเหล่าทวยเทพ ส่วนตัวละครของเกมนี้จะออกมาในสไตล์ตะวันตกนะครับ ไม่ใช่อนิเมะที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับในที่ผมชอบเลยคือความเด้งดึงของตัวละครนี่แหละครับ คือทุกตัวละครเนี่ยเป็น Live ทู ดี หมดเลยครับ เมื่อเข้ามาในเกมนะครับสิ่งแรกที่ควรทำเลยคือรับรางวัล Idle นั่นเองนะครับผมนั่นแหละมันจะมีการผลิตทรัพยากรให้เราครับพอดีผมรับไปก่อนหน้านี้แล้วอ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะครับอย่าลืมมารับด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดจะต่อสู้กับบอสนะครับก็คือตรงนี้เนาะถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะมีการต่อสู้ทันทีเลยนะครับถ้าเกิดอยากจะจัดทีมต้องจัดด้านนอกนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกัน ส่วนเรื่องของกราฟิกอย่างที่เห็นเลยก็คือจะเป็นแค่ตัวละครเด้งออกมาแล้วก็ใช้ skill หรือว่าโจมตีนั่นเองนะครับส่วนเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้อลังการอะไรมากมายขนาดนั้นครับ แต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือมันสามารถ skip ได้แบบรัวๆเลยครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นมาถึงประมาณผมอะด่านสี่อะดูด้านขวามันจะมีเร่งความเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มี skip เห็นว่ากด skip เสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะข้ามเลย แล้วก็กด next level แล้วเราก็กด skip แบบเนี้ยไปได้เลยรัวๆๆๆๆจนกว่าเราจะสู้ไม่ไหวนั่นเองครับเรียกได้ว่าโคตรสบาย แต่ถ้าเกิดเป็นการต่อสู้กับบอสจะไม่สามารถ skip ได้นะครับ ส่วนการจัดทีมนะครับจะอยู่ข้างๆกับปุ่มบอสตรงนี้เนี่ยแหละครับผมเวลาจัดก็ง่ายๆนะครับแค่แตะแล้วก็แตะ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 ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของลำดับการโจมตีท่านผู้ชมจะต้องลองสู้ดูก่อนนะว่าทีมของท่านผู้ชมเนี่ยควรจะจัดวางแบบไหนที่ตี้ผมจัดแบบนี้เป็นเพราะว่าคนเนี้ยมาถึงเขาจะกางโล่คนเนี้ยเขาจะลดพลังป้องกัน และที่เหลือก็จะได้โจมตีใส่กันรัวๆเลย ยกเว้นคนสุดท้ายที่เขาจะกางเกราะแล้วก็ฮิวให้อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับและเกมเนี้ยเราควรจัดธาตุเดียวกันลงไปเยอะๆนะเพราะว่ามันจะมี buff โบนัสให้ด้วยครับก็คือต้องจัด สาม คนขึ้นไป เราก็จะได้รับโบนัสที่เป็นพลังป้องกัน และก็พลังโจมตีเพิ่มเติมนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดใครมีธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับอันนี้แค่ลงตัวเดียวปุ๊บจะได้รับ buff โบนัสทันทีครับถ้าเกิดว่าเป็นออเดอร์ออเดอร์นี่ถ้าจะไม่ผิดคือเป็นธาตุแสงนะมันจะทำให้ได้รับพลังป้องกันทันทีเลย สองเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง คนนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นธาตุมืดเนี่ยมันจะได้เป็นพลังโจมตีเพิ่มเติม สามเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ตัวละครนั่นเองครับส่วนการแพ้ทางชนะทางก็ตามนี้เลยนะครับคนที่ชนะทางก็จะโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับ damage เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ครับทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งอยู่ด้านขวาบนคือ formation นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใส่ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เข้าไปครับ เขาจะบอกว่าเราควรจะจัดทีมโดยเอาธาตุเดียวกันนี่แหละลงไปเยอะๆ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราใส่ตัวละครธาตุ nature หรือว่าสีเขียวเข้าไป สาม ตัวนะครับ ก็จะทำให้เราโจมตีใส่ตัวละครที่มีสถานะผิดปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนนี้นะครับลงสีแดงด้วยกันเยอะๆเนี่ยจะมีการ ignore หรือว่าไม่สนใจพลังป้องกันกายภาพนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าครับเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวละคร ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ turn นะครับและสามารถ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสู้นานครับยืน ห้า turn เนี่ยได้รับพลังโจมตีไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนคำสั่ง Auto Battle ตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าให้ปล่อยบอทอัตโนมัติไม่ใช่นะ มันเป็นลักษณะของการเร่งความเร็ว สอง ชั่วโมงนั่นเองครับ ก็คือกดปุ๊บได้รับทรัพยากรทันทีไปเลยครับ ครั้งแรกจะฟรีนะ ถ้าเกิดกดครั้งที่ สอง ที่ สาม ก็จะเริ่มเสียเพชรแล้ว และในหน้าจอนี้ยังมีเรื่องของการส่งคนไปหาของด้วยนะ ก็คือคลิกคำว่า Adventure ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีแต้มเนี่ยเนี่ยแต้มนี้ก็ได้จากการที่เราปล่อยบอทไปเรื่อยๆ ปล่อยให้มัน idle ไปเรื่อยเนี่ยแหละครับ ก็สามารถใช้คำสั่ง quick ได้เลย เขาก็จะจัดตัวละครที่เหมาะสมกับภารกิจให้เราก็กด confirm แค่นี้แหละครับ แล้วก็รอเวลาเนาะเพื่อที่จะมารับรางวัลได้ในภายหลัง ส่วนการต่อสู้อื่นๆจะอยู่ที่อาคาเดียนะครับ เอาที่เปิดแรก ๆ เลยก็คือ arena มันก็คือการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองครับ สิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยคือไปจัดทีมก่อนนะครับ คือบางทีเรามีการเปิดกระชับปองหรือว่าอัปเกรดตัวละครมาใหม่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนตัวละครกันก่อนไปต่อสู้ หลังจากนั้นก็จำค่าพลังไว้นิดนึงนะครับ ของผมประมาณแสนเจ็ดเนาะ เดี๋ยวลองกด challenge ดูครับ อือหือเก้าแสนแปดแสนเจ็ดแสนจะสู้ไหวไหมเนี่ย แต่ผมเห็นเลเวลเขาน้อยกว่าผมเป็นสิบเวลเลยนะ เดี๋ยวลอง challenge ดู คือบางทีมันอาจจะเป็นบอทก็ได้ไงครับ บอทเนี่ยค่าพลังมันเวอร์จริง แต่ว่าเราสู้ไหวนะ เดี๋ยวลองดู อืม โอเค แบบนี้สบายๆครับ เจอผมโจมตีแค่ สาม ตัวเท่านั้นครับศัตรูตายเกือบหมดเลยครับแหมตอนแรกตกใจเลยเลเวลสิบห้าทำอีท่าไหนพลังล่อไป แปดแสนกว่า หรือว่าเป็นพวกสุลต่านก็ไม่รู้ กิจกรรมต่อมา World Boss อันนี้มันจะมีทั้งการตีบอสโลกแล้วก็ dungeon ประจำวันที่เอาไว้ฟาร์มหาทรัพยากรนะครับ มีทั้งพวกเงิน มีทั้งพวกไอเทมสำหรับการเลื่อนขั้น แล้วก็มีไอเทมสำหรับการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ด้วย ส่วน World Boss เนี่ยมันเปิดตอนเลเวลสามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามไปก่อนกันละกัน อันต่อมาบาเบลนะครับ อันนี้ก็คือการไต่หอคอยนั่นเองครับ อันนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับ arena เลยคือ มันจะเอาพลังเยอะๆมาข่มเราครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วบอทมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งอันนี้ท่านผู้ชมต้องมี clan ก่อนนะครับ ก็คลิกตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาจะให้หา clan นะครับ พอเข้ามาแล้วมันจะมีอันนี้ครับ Union Trails นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ เป็นการต่อสู้กับบอสกิลนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องช่วยกันสู้นะ สู้คนเดียวไม่น่าไหว และในนี้ก็ยังมีร้านค้า Union หรือว่าร้านค้ากิลด้วยนะครับ มีตัวละครขายด้วยนะโหระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะครับน้องคนนี้ ส่วนใครที่จะออกจากกิลก็ไปที่ Member ได้นะครับ มันจะมีคำสั่ง Leave Union อยู่ตรงนี้เลย ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้า home หรือว่าหน้าบ้านของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ดูด้านขวาล่างจะเจอคำสั่ง Wonderland Adventure ในนี้จะเป็นการสำรวจ dungeon นั่นเองครับ ก็จะมีพวกสมบัติต่างๆ ให้เราเก็บรวมไปถึงการต่อสู้ด้วยนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมจัดทีมด้วยนะครับ คือมันเป็นระบบแรก ๆที่เราเปิดอ่ะ มันก็จะมีแค่ สอง คนนี้นี่แหละครับในตอนต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่คนเพิ่มด้วยนะ ส่วนการต่อสู้ที่เนี่ยจะมีระบบพลังงานด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ที่ด้านขวาล่างตรงนี้เลย อันนี้ก็คือแค่รอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพลังงานก็จะขึ้น ยกเว้นใครที่ใจร้อนหน่อยก็ซื้อได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับผมไปที่คำสั่ง play ได้เลยนะครับผมก็มันมีอยู่สามตู้นะเดี๋ยวเอาตู้นี้ก่อนคือตู้นี้มันเป็นตู้มือใหม่ครับเขาจะมีการลดราคาอยู่ปกติใช้สิบตัวก็จะเหลือแปดตัวและมีการันตี เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับภายในการเปิดห้าสิบรอบนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องนั่นแหละเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่ารอบนี้ผมจะได้ใครบ้าง โอ้ แสงสีม่วงแบบนี้ไม่น่าจะได้ เอส เอส อาร์ อุ้ย ได้ เอส อาร์ มาก่อนเลยคนแรกครับเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ ได้อีกคนนึงด้วยนะแต่ว่าผมมีแล้วไงเขาก็เลยไม่มาแนะนำตัวนะครับอ้าวสายฮิวเพิ่งเคยมีคนแรกเลยก่อนหน้านี้ไม่มีสายฮิวเลยครับผม เดี๋ยวลองเปิดอีกสักรอบนึงกันละกันนะครับดูซิว่ารอบนี้จะได้อะไรกับเขาบ้างนะครับเดี๋ยวนะมันมีชื่อลั่นเซิร์ฟเวอร์ด้านบนครับ spoil เรียบร้อยแล้วว่าผมได้ใครนะครับนี่ไงแล้วก็มีมาให้โหวตห้าดาวทันทีเดี๋ยวค่อยโหวตกันละกัน ส่วนตัวละครที่ผมได้ก็คือวาลคิรี่นั่นเองนะครับแหมน่าเสียดายที่ใส่ชุดมิดชิดไปหน่อยนึง อุ้ยแล้วได้อีกคนนึงแต่ว่าคนนี้เป็น เอส อาร์ นะครับผมออกแนวแบบเทพอียิปต์โบราณอะไรอย่างนี้โอ้โหได้อีกคนนึงคางูยะนะครับผมอันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ พอเราเปิดตู้เมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะหายไปเลยครับจะกลายเป็นตู้นี้แทนครับก็มีการันตี เอส เอส อาร์ อยู่ที่สี่สิบเก้าครั้งด้วยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมาเปิดด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีอันนี้ครับที่ใช้ตั๋วอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เขาจะให้เราเลือกได้ด้วยว่าเราอยากจะได้สายไหนเป็นพิเศษครับแต่ว่ายังไม่มีแสงกับมืดนะครับแล้วถ้าเกิดเราเปิดไปหนึ่งร้อยใบเนี่ยสามารถเลือกคนที่อยากได้เป็นพิเศษได้ด้วยนะครับแน่นอนว่าผมต้องเอาน้องคนนี้ให้ได้ก่อนเลยครับดูดีงามพระรามแปดเอามากๆส่วนเรทกาชาปองของเกมนี้ เอส เอส อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น เอส อาร์ สีทองเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีหน้าล่ะ เอส อาร์ ออกง่ายมาก ส่วนกาชาปองอีกตู้หนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับเลข หนึ่งพัน นะครับผมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมล็อกอินมาที่หนึ่ง สี่ แปด สิบห้าเนี่ยก็จะสามารถมาเปิดกาชาปองได้สองร้อยห้าสิบใบหรือก็คือเปิดทั้งหมดยี่สิบห้ารอบด้วยกันนะครับรอบละสิบใบนะครับและถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะได้การเปิดรอบไหนก็คือเราสามารถเลือกได้นั่นเองครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้เปิดให้ครบโควต้าไปเลยสองร้อยห้าสิบใบครับแล้วเราก็ค่อยไปเลือกทีหลังและในเนี้ยมันมีโอกาสเจอตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าสีแดงด้วยนะครับผมเคยเจอสองใบในการเปิดเพียงหนึ่งรอบด้วยนะครับ พอเราเปิดกระชับปองครบแล้วนะครับก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาสิบใบไหนนะครับซึ่งเขาจะเลือกพวกที่มีสีแดงเนี่ยขึ้นมาด้านบนอยู่แล้วครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าบางทีเราก็สามารถเปิดเจอสองใบด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันครับเพราะว่ามีสองคนไงอันแรกของผมเนี่ยมีคนเดียวแต่ว่าได้สองใบนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดเราอวยคนนี้มากๆเราสามารถเอาตัวละครซ้ำไปอัปเกรดได้ถูกไหมล่ะก็อาจจะเลือกอันนี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็ง่ายๆครับตามสไตล์แนว IDLE เลยก็คือเวลาเราอัปเกรดไป แล้วสักระยะหนึ่งอะครับมันจะใช้หิน
Listen to the sounds from the nature.
สีฟ้าๆพูดง่ายๆคือถ้าไม่มี
Just be still,
หินฟ้าๆก็ไม่สามารถอัปเกรดเกินเลเวลสามสิบได้นั่นเองนะครับจริงๆมันมีตั้งแต่เลเวลยี่สิบแล้วแหละมันจะค่อยๆปลดล็อกมาทีละสิบเลเวลสิบเลเวลอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ
you will hear the steps of the souls.
อัปเกรดอีกส่วนหนึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมมันเป็นเหมือนกับหมู่ดาวอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเรามีของแล้วเราเล่นตัวนี้แน่ๆเราก็กด Quick Light ไปเลยก็ได้ครับผมมันก็จะอัปเกรดเท่าที่จะสามารถอัปเกรดได้ให้เราเลยทันทีครับส่วนอีกอันนึงคือ skill นะครับอันนี้คือท่านผู้ชมต้องเปิดกระ
It's bravery to
ชับปองซ้ำก่อนแล้วมันจะกลายเป็นเศษเกลือครับเราถึงจะมาอัปเกรดความสามารถเพิ่มเติมได้
represents fire and life. Also reckless.
อีก ส่วนหนึ่งจะอยู่ด้านขวาบนนะครับมันจะเป็นคำสั่งลิงก์นะครับผมอันนี้คือเวลาท่านผู้ชมมีตัวละครตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลและก็ได้รับ
Which makes me mean love.
status bonus ไปเลยทันทีนะครับไม่จำเป็นต้องเอามาลงในสนามพร้อมกันด้วยส่วนอื่นๆก็จะมี Affinity นะครับอันนี้ก็คือการจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็สามารถให้พวกของขวัญกับเธอได้เลยนะครับผมและถ้าเกิดว่าหัวใจเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะได้รับ status bonus เพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับและเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะขอแต่งงานตัวละครได้ด้วยนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันคือ costume นั่นเองครับไม่ใช่ทุกตัวละครจะมีนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยได้รับ status bonus เพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วหามาได้ไงใช่ไหมครับก็แล้วแต่ตัวละครอ่ะถ้าเป็นตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มันจะมีอีกเมนูหนึ่งเด้งขึ้นมาคือ Character Ascension นั่นเองครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราทำการเอาตัวละครเนี้ยไปอัปเกรดไปเรื่อยๆจนถึงระดับห้าดาวครับพอขึ้นอีกรอบนึงเนี่ยมันจะกลายเป็น ยู อาร์ และเราก็จะได้รับ costume นี้เลยนะครับรวมไปถึง skill ก็จะมีอภินิหารมากขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ เฉยๆจะไม่มีนะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายจังเลยอ่ะมันน่าจะเลื่อนขั้นได้กับเขา บ้างนะ
Pain is the best way to get synergy.
และถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ตัวละครใหม่มานะครับแล้วอยากจะมาใช้แทนพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดใหม่ครับใช้คำสั่ง resonance ด้านล่างได้เลยแล้วเราก็กดตรงเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนได้เลยว่าเราจะเอาใครเข้ามาแทนนั่นเองครับคือคำสั่ง resonance เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับระบบดึงเลเวลครับมันจะดูว่าหกตัวละครหลักของเราอ่ะใครที่เลเวลต่ำที่สุดจะเอาคนนั้นเป็นฐานและตัวละครทุกตัวใน ไอ ดี ของเราจะมีเลเวลเท่ากับฐานนั่นเองครับ ส่วนต่อมาเป็นเกียร์หรือว่าอุปกรณ์นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ตามตัวละครครับแต่จะใส่เป็นตามสายเลยนะครับอย่างเช่นผมมีสายแทงลงสนามอยู่ผมก็อาจจะกด Auto Equip เพื่อที่จะติดตั้งอุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้สายแทงก็ได้หรือถ้าเกิดใครไปเล่นตัวอื่นเยอะๆอย่างเช่นนักเวทอย่างเงี้ยผมเอาลงสนามอยู่สองคนใช่ไหมครับผมก็อาจจะเอาของที่ดีที่สุดใส่ให้เขาก่อนก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ไปพลิกแพลงกันเองนะครับแล้วไอเทมพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะตีบวกได้ด้วยและสามารถเลื่อนระดับได้ด้วยนะครับก็คือใช้คำสั่ง Artisan แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาไอเทมระดับไหนเอาไปหลอมนั่นเองครับคือถ้าเกิดเอาไปหลอมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอไอเทมที่มันระดับสูงกว่าเดิมนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะเอาสีฟ้ากับสีม่วงไปหลอมเลยแล้วกันนะลองดู อืมก็ได้สีม่วงแล้วก็สีฟ้าอีกนิดหน่อยพร้อมกับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรด เอาละก่อนจากลากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าจะอยู่ด้านซ้ายบนเลยครับผมคลิกที่รูปเราได้เลยครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนรูปภาพประกอบได้แต่ว่าเราต้องมีคนคนนั้นก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนได้ ส่วนด้านล่างก็จะมี gift code นะครับก็คือ item code นั่นเองครับใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะมี setting หรือว่าการตั้งค่าด้วยนะครับซึ่งก็มีแค่เสียงเท่านั้นเองเลยไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับแล้วก็จะมี สอง อย่างที่น่าสนใจคือการผูก ไอ ดี ใครที่ไม่ได้ล็อกอินเข้ามาก็ลองมาผูก ไอ ดี ได้ที่นี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อ่าเผื่ออยากจะไปอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับเพื่อนอยู่กิลด์เดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือภาษานั่นเองครับแต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับแต่ว่ามันมี follow อยู่ follow นี่คือจะดูจากเครื่องเราเป็นหลัก แต่เครื่องผมเป็นภาษาอังกฤษไงงั้นเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนดูเลยกันละกัน อันนี้เราต้องไปเปลี่ยนที่การตั้งค่าของเครื่องมือถือของท่านผู้ชมเองเนาะเดี๋ยวผมจะสลับเอาภาษาไทยขึ้นมาก่อนกันละกันให้เครื่องเรากลายเป็นภาษาไทย พอเข้ามาในเกมแล้วก็ยังคงเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรออัปเดตในอนาคตนะครับ